บรรพบุรุษต้องภูมิใจ มิติใหม่ มิเชล โหโย พารางวัล ออสการ์ ร่วมเชงเม้ง มิติใหม่ มิเชล โหโย พารางวัล ออสการ์ ร่วมเชงเม้ง ญาติพี่น้องขีดกลางบรรพบุรุษร่วมยินดีหลังสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญให้กับวงการภาพยนตร์ จากเวที ออสการ์ ครั้งที่ เก้าสิบห้า อย่างภาคภูมิใจ มิเชล โหโย มิเชลโย วัย หกสิบ ปี ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดงหญิงชาวเอเชียคนแรก ที่ได้รางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม กับผลงานการแสดงใน Everything Everywhere All at Once จนกลายเป็นหนังที่กวาดออสการ์ไปได้มากถึงเจ็ดตัวเลยทีเดียวล่าสุดนักแสดงสาวชาวมาเลผู้นี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดี บินกลับมาเยือนบ้านเกิดที่ประเทศมาเลเซีย พร้อมกับนำตุ๊กตาออสการ์ที่เป็นรางวัลสำคัญที่สุดในชีวิตของอาชีพนักแสดงสำหรับเธอกลับมา ร่วมพิธีเชงเม้งที่บ้านเกิดของตนเองเพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษด้วยพาออสการ์กลับบ้าน จุดถ้าไม่มีพ่อแม่ที่รักและไว้ใจและสนับสนุน ฉันคงไม่มีวันนี้ รักมาก อีกทั้งเผยให้เห็นภาพ เจเน็ต โหโย แม่ของเธอกำลังชูรางวัลออสการ์ของลูกสาวอย่างภาคภูมิใจ ขณะที่อีกรูปเป็นภาพระหว่างประกอบพิธีไหว้บรรพบุรุษ พร้อมตุ๊กตาออสการ์ เรียกว่างานนี้ญาติพี่น้องและบรรพบุรุษต้องร่วมยินดีและภูมิใจด้วยแน่นอน